33 สัปดาห์ถ่ายยากอึแข็งมีเลือดออกอันตรายไหมคะ ไม่อันตรายค่ะ แต่ว่ามันก็จะทำให้เกิดริดสีดวงนะคะ ซึ่งถ้ามีเลือดออกเนี่ยคุณแม่น่าจะเริ่มเป็นริดสีดวงแล้วนะคะ วิธีแก้นะคะ วิธีแก้เนาะ หนึ่งนะคะ อย่านั่งห้องน้ำนานๆ อย่าเบ่งนานนะคะสองคือพยายามเข้าห้องน้ำทุกเช้าให้เป็นกิจวัตรประจำวันนะคะสามคือนะคะ ให้พยายามเพิ่มไฟเบอร์นะคะ อาจจะเป็นการทานผักผลไม้ที่มีกากใยเพิ่มขึ้น แล้วหมอแนะนำทานตัวมิวซิลินนะคะ ตัวมิวซิลินเนี่ย เป็นไฟเบอร์ทางการแพทย์นะคะ ที่คนท้องสามารถทานได้ ไปแจ้งที่ร้านขายยาได้เลยนะคะ เขาก็จะมีแบบเป็นซองก็มีหรือว่าเป็นกระป๋องก็มีนะคะ เราก็สามารถทานได้เลยเช้ากลางวันเย็นในแรกที่เรายังแข็งอยู่ แล้วก็ทานน้ำตามเยอะๆนะคะ อันนี้สำคัญเลยคือการทานน้ำ น้ำเนี่ยก็คือเป็นน้ำดื่มธรรมดาเนี่ยค่ะ น้ำเปล่าทานเยอะๆให้ได้วันละ 2-3 ลิตรเลยนะคะ ต่อมาก็คือ ถ้า เรารู้สึกว่ามันเริ่มมีหัวนะคะ หมอก็แนะนำว่าให้ซื้อ Proctosedyl Ointment นะคะ Proctosedyl Ointment นะ ที่ร้านขายยาก็มีเหมือนกัน มาทารอบๆหัวของริดสีดวงนะคะ แล้วก็ดันกลับเข้าไปนะคะ ทุกครั้งหลังจากที่เราถ่ายเสร็จอะไรอย่างเงี้ย ก็คือทาแล้วก็ดันกลับเข้าไปนะคะ ต่อมาก็คือนั่งแช่ก้นนะคะ ในน้ำอุ่นจัดๆที่เราทนได้นะคะ เช้าเย็น เช้า 15 นาที เย็น 15 นาทีนะคะ ต่อเนื่องนะคะ ซึ่งในอันนี้หมอไม่ได้สปอนเซอร์เนาะ ใน Lazada หรือ Shopee อ่ะมันจะมีที่แช่ก้นนะคะ แบบที่ใส่ในชักโครกอ่ะ อันนั้นมันก็สะดวกดีนะคะ ก็คือเราเอาไว้ใส่ในชักโครกแล้วเราก็นั่งแช่ในชักโครกได้เลย แล้วก็ใส่น้ำอุ่นลงไปนะคะ เนาะทำแบบนี้ริดสีดวงจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ แต่มันจะไม่หายขาดนะคะ เพราะว่า คนท้องกับริดสีดวงเป็นของคู่กันนะคะ ก็คือเพราะว่ามดลูกมันใหญ่ มันก็เลยทำให้มันไปกดทับการเดนกลับของเลือดบริเวณลำไส้นะคะ ลำไส้ตรงนะคะ มันก็เลยทำให้เกิดเส้นเลือดขอด ริดสีดวงก็คือเส้นเลือดขอดที่บริเวณลำไส้ตรงนั่นเองนะคะ เวลาคลอดแล้วจะหายหรือดีขึ้นนะคะ จากหัวใหญ่ก็เป็นหัวฟีบลงอะไรอย่างนี้นะคะ เนาะ แต่ถ้ามันไม่หายบางคนก็จำเป็นที่จะต้องผ่าตัดช่วงที่เราท้องอยู่นะคะ